รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดีค่
บ
ค่ะ
ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Eyes ครับ ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ ทุกๆห้าโมงครึ่งในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องทับทิมและน้องนิวเยียร์ครับผม
เอ๊สวัสดีค่
เอ
เมื่อวานนี้
สวัสดีค่
ะ
นะฮะเล่นผ่านไปแล้วสามดวงตา
ะ
อืม
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นดวงตาคู่ที่สี่แวบๆไปแล้วด้วย
ค่ะ
อืม
ผมเห็นมีการแอบกระซิบกระซาบพูดคุยกันนะครับ ว่าดวงตาคู่เมื่อวานที่เห็นแวบๆนั้นนิวเยียร์บอกคล้ายๆนางเอก
นะครับ
อ่า
ว่าตาคนคล้ายๆนางเอกนี่มันตาไงครับ
ใช่ค่ะ เป็นในตาน้ำข้าวค่ะ มันมีแววประกายของความเป็นนางเอก
อ
อ
อยู่
ื
สืวยๆ
ม
ม
จริงๆ หนูอาจจะใช้คำผิดก็ได
สวยๆค้รับ
ใช่ค่ะ
เอ่อคุณนิวเยียร์ครับ
ค่ะ
ตาน้ำข้าวหรือว่าคุณหิวข้าวครับเนี่ย
โอ้พี่กระป๋องคะเล่นมานานหนูก็หิว
ใกล้ ใช่เย็นๆอย่างนี้แล้วด้วยนะยังไม่ได้ทานข้าวฮะ
อ๋อ พี่จอครับ น้องนิวเยียร์เนี่ยชื่อนิวเยียร์เนี่ยชื่อไทยนี่คือปีใหม่
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าปีใหม่เป็นสภาพแบบนิวเยียร์ผมว่าเลื่อนไปเป็นปีหน้าดีกว่าครับ
โอ้ย
โอ้
ให้กำลังใจกันบ้างสิ
แหมก็หยอกล้อกันเล่นน่ะ
ไม่เป็นไร พี่กระป๋องเขาเอ็นดู
เอ็นดู
ใช่
เอ็นดู
ตอนคุณเรียนมหาลัยนี่คุณทานเพื่อนเป็นอาหารไปเนี่ย
ส่วนใหญ่เพื่อนจะไม่ค่อยทานค่ะจะทานอาจารย์ซะมากกว่าค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ยิ่งคุยกันไปยิ่งน่ากลัวกันไปใหญ่แล้วนะครับผม ผมว่าเราไปเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่านะฮะพร้อม
โอเค
ได้เลยค่ะ
แล้วประจำที่เลยครับ
ค่ะ
กลับไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับดวงตาคู่ที่สี่ที่เมื่อวานนี้ได้เห็นไป มาดูเลยครับและนี่คือตาคู่ที่สี่ครับ
โอ้
เดี๋ยวนะ
นี่ต้องมองไกลๆเลยล่ะ
ต้องถอยเลยแหละเอาจริงๆ
เห็นคิ้วอยู่ครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
เห็นคิ้ว
เดี๋ยวนะ
ตาใครอ่ะ
อยู่แค่ครึ่งเดียว
มิ้น
มิ้น
มิ้นชาลิดาหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หรอเบลล่า
อันนี้
ดูแบบ
อันนี้ก็ขนตาแบบ
ก็หมวยหมวยก็
ขนตาก็แบบเบาๆเหมือนกันนะฮะ
ใช
ขน่ตาเบามากเลยค่ะอันนี้
ลักษณะการแต่งหน้าเหมือนนางเอกเนาะ
เหมือนนางเอก
ใช่ค่ะ
สีเบา
แต่ตาวาวเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ๆใครอ่ะ พี่หนิงปะ
พี่หนิง
ไม่ใช่
มีชื่อคุณหนิง
พี่หนิงปณิตาไม่ใช่
พี่หนิงปณิตาเหรอคะ
มีชื่อคุณหนิงป
เนาะ
ไม่น่าใช่นะคะ
ณิตามาแล้วหนึ่งชื่อนะครับ
ใครอ่ะ
ใจเย็นครับมีเวลาดูดีๆครับ
ไม่ใช่เบลล่าเนาะ
พี่ป๋องพี่กระป๋องคะ
พี่กระป๋องครับ
ครับผม
เขาเป็นนางเอกไหมคะ
เป็นนางเอกไหม
ถ้าถามแบบนี้ผมไม่สามารถตอบได้ครับว่าเป็นนางเอกหรือ
อุ
เป็น
้ย
เปล่า
นางเอกไหม
หรือพี่ขนมจีน
เฮ้ยเออหรือเปล่า
เออ
หรือขนมจีน
เหมือนขนมจีนมาก
นี่ทับทิมแบบร้องเฮ้ยเลยเออ
เออเออเออพอบอกขนมจีนแล้วมีเค้าโครงขนมจีนเลยอะ
ใช่ไหม หรือว่าจะใช้ตัวช่วยเพื่อความแบบ safe ดีคะ
ใช้ตัวช่วยดีกว่า
งั้นขอใช้ตัวช่วยค่ะ
เจอประจำที่ก่อนนะครับผม
ได้ค่ะ
สรุปว่าทั้งสองท่านนี้ยังใช้เวลาไม่หมดเลยตัดสินใจแล้วว่าจะขอใช้ตัวช่วยดีกว่า
ขอใช้ตัวช่วยค่ะ
ค่ะ
แต่พูดมาทั้งหลายชื่อนะเมื่อกี้มีขนมจงขนมจีน
ใช่ค่ะเพราะว่าตาคล้ายๆพี่ขนมจีนมากแล้วก็ตรงส่วนจมูกค่ะพี่เขาจะเด่นเด่นอยู่อะค่ะ
อืม
เลยคิดว่าอยากใช้ตัวช่วยดีกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่านึกถึงคนไหนก็ดูแล้วไม่ค่อยมั่นใจ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะพี่ เหมือนแบบว่าถ้าเราไม่มั่นใจแล้วเราตอบผิดแล้วก็
อื
อืมอืม
ยังไงก็
ม
อืมอืม
เหมือนไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลย
ตัวช่วยสามตัวที่มีอยู่นะครับวิดีโอคอลพี่กระป๋อง
เอาตัวไหนดี
หรือพี่กระป๋องดี
และเปิดปากใช้ไหนดีครับ
พี่กระป๋องดีไหม
พี่กระป๋องดีกว่า
เดี๋ยวเปิดปากค่อยใช้ทีหลัง
อ่ะโอเคได้ค่ะ
ได้ค่ะ งั้นขอถามพี่กระป๋องค่ะ
ใช้พี่กระป๋องนะครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
พี่กระป๋องครับ แจ็คพอตลงที่พี่แล้วฮะสำหรับตัวช่วยตัวแรกเชิญพี่ตรงกลางเวทีแล้วนะครับไปสแกนแล้วขอชื่อสองชื่อ มาบอกหน่อยนะครับว่ามีชื่ออะไรบ้างที่น่าจะเป็นเจ้าของดวงตาคู่นี้พี่กระป๋องพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ลองดูซิครับว่า ชื่อที่พี่กระป๋องพูดมานั้นมัน น่าจะเป็นเจ้าของดวงตาคู่นี้หรือเปล่าชื่อแรกคือ
คือจ๊ะจ๋าพิมรตาครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาล่ะ จ้าจ๋ามาก่อนทั้งสองคนใส่หน้าเลยว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ อย่ามาหลอกกันนะ
ไม่ใช่
แล้วทำไมคุณคิดว่าจ้าจ๋าตาเป็นยังไงครับ
ไม่ใช่ พี่จะจ๋าตาคมเข้มกว่านี้ค่ะแล้วก็คิ้วคิ้วคม
พี่รักษาตา คิ้วเขาจะคม
คิ้วคมกว่านี้ตา
ใช่
ใช่ค่ะ
เข้มกว่านี้
ใช่ค่ะใช่
มาดูชื่อที่สอง พี่ป๋องชื่อที่สองคือ
น้องนาเดียนิมิตวานิชครับ
อืมใช่ใช่ใช่
นาเดียไหม
นาเดียโสนกุล
นาเดียปะ
พี่นาเดียจริง
คุณนาเดียและคุณจ้าจ๋า
ขอไปดูไกลๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ๆอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
คุณได้มาแล้วสองชื่อ
พี่นาเดียหรือเปล่า
พี่นาเดียแหละจะกึ่งกึ่งหมวยก็กึ่งกึ่งแบบนางเอกแบบโทนเนี้ยเวลาเขาแต่งหน้า
ใช่ไหม เพราะถ้าพี่จ๋าจ๋าหน้าหน้าพี่เขาจะแบบ กลมๆนิดนึงแต่อันเนี้ยหน้าพี่นาเดียเขาดูเหมือนกับเขาจะเรียนลงมาอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่
พี่นาเดียไหม
พี่นาเดียเนี่ยยังมีแบบติดหมวยอยู่นิดนึงอ่ะมีความแบบ
อ่ะ ใช่ใช่
ติดหมวยด้วย
พี่นาเดียใช่ค่ะ
งั้น
ไปเราไปตอบกัน
ขอตอบค่ะ
นี่เราชวนกันมาตอบเลยนะฮะมาเลยครับสองชื่อที่ได้มาคือ
ตอบค่ะ
คุณจ๊ะจ๋าและคุณนาเดียคุณจะตอบว่าดวงตาคู่นี้ควรจะเป็นใครครับ
พี่นาเดียค่ะ
พี่นาเดียค่ะ
ตอบมาแล้วว่าเป็นพี่นาเดียนะครับเอาเรามาดูคำตอบเลยดีกว่านะครับว่า ใช่คุณนาเดียหรือไม่ใช่ครับ
ใช่
ใช่เนาะ
ใช่
ใช่พี่พิมว่าใช่เออพี่จ๋าไม่
ใช่ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว ของนาเดียนั่นเอง
โอ้ โห
โหจำไม่ได้เลย
พี่นาเดียผอมลง
ผอมเลยนะครับ
ผอมลง
หน้า
จำไม่ได้
มาก
เรียวมาก
เลย
หน้าเรียวมากเลย
แต่ผมกำลังจะดูว่าจริงๆแล้วรูปนี้เนี่ยเขาเซลฟี่ตัวเองหรือให้คนอื่นถ่ายอยู่นะ
ใช่
ใช่ใช
ครับ
น่าจะเซลฟี่มองจาก
่
<laughs> มีสองมือ
ในลูกกระตาดำ
อยู่ในตาดำนะ
อ่า
เขาเซล
มีสอง
เป็น
ฟี่ใช่เป็น
มือขึ้นมาเลยนะ
เป็นมือแบบนี้
มือ
เนาะหน้าเรียวหน้าผอมมากเลยครับรูปนี้
พี่นาเดียต้องแต่งตัวไปอุ่นไอรักแน่ๆดูจากต่างหู
ต่างหูเป็นโอ
โอ
เป็นไทยๆ
้
้
ใช่ไหมเออสังเกตไปถึงต่างหูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็
<laughs>
ดูจากเหงื่อด้วยนะฮะมีเหงื่อตก
ยากตอนนี้ยาก
มีเหงื่อ
<laughs> ออกนิดหน่อย
โอ้โห
ครับผมผ่านไปแล้วนะครับสี่ดวงตา
หน้าใส เย
เย่
ผ่านไปแล้วและนี่คือตาของนาเดียนั่นเอง
้
ค่ะ
ค่ะ
ยากไหมครับ
ยากค่ะ
ยากอยู่ค่ะ
ยากเลย
ต้องขอบคุณพี่กระป๋องมากๆเลยนะค
ขอบคุณมากๆนะคร
อืม
ะช่วยชี
ถึง
ับ
วิตน้องๆ
กับต้องใช้พี่กระป๋องเลย
ไม่เป็นไรครับยินดีรับใช้เสมอครับ
ตอนนี้คุณเหลือเปิดปากแล้วก็วิดีโอคอลแล้วนะฮะสองตัว
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกหกดวงตาที่เหลือบริหารตัวช่วยดีๆนะครับ
ได้ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราจะไปสู่ดวงตาคู่ที่ห้า
โอ้
ห้าแล้ว
คู่นี้ถ้าตอบถูกเงินรางวัลสะสมจะขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น แล้วนะครับพร้อมแล้วจ้องที่จอไว้เลยนะครับ และนี่คือดวงตาคู่ที่ห้าของเราครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักและปรับผ้าอัลตร้าไม รถยนต์นิสสันโนต สนับสนุนโดยท็อปส์มาร์เก็ต
ตอนนี้เราจะไปสู่ดวงตาคู่ที่ห้า
ห้าแล้ว
คู่นี้ถ้าตอบถูกเงินรางวัลสะสมจะขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น แล้วนะครับพร้อมแล้วจ้องที่จอไว้เลยนะครับ และนี่คือดวงตาคู่ที่ห้าของเราครับ
หุย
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 เฮ้ย
ร้องหุยหายวิว
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าว
คุณหรือเปล่า
เฮ้ย
ตู้หู
เดี๋ยวทีมคุณหรือเปล่า
เฮ้ยคุณ
เสียงดัง
ไหนเดี๋ยวอ่ะไปดูไกลๆก่อนดู
กองชงกอง
คุณ
ไกลๆก่อน
เชียร์นี่ถึงกับปิดปาก
คุณ เฮ้ยเฮ้ย
น้องว่าต้องไปดูไกล
พูดออกมาดังๆได้เลยนะครับไม่ต้องไปกลัวใครลอกเพราะเราเล่นกันอยู่แค่
ๆเดี๋ยวนะ
คนนี้เท่าที่ว่าน่าจะเป็นลิซ่าแบ็คพิงอ่า
คู่เดียว นี่
ลิซ่าใช่ไหม
คิดว่าเป็นลิซ่าแบ็คพิงแบล็คพิง
ใช่ เห็นตาแล้วอยากเต้น
แบล็คพิงเลยเป็นไง
อ๋อโอ้โห
เอ
นี่นี่นี่
อ
อย่างนี้เลยเหรอคะแบ็คพิง
ใช่เห็นตาแล้วอยากเต้นเลยน่าจะใช่ลิซ่าแหละส่งพลังมาให้ทัพทีมขนาดนี้
โอ้โห
อืม
ตัดหน้าม้าสีทองทองพอลิซ่าทำผมสีตลอดเวลา
เอาจริง
เปลี่ยนสีด้วยหรือหรือต้องมีสี
ใช่ค่ะ แล้วชั้นตาเขาจะแบบเป็น dolly eye แบบหนาๆเลย
ๆอุ้ยแสดงว่าเป็นแฟนคลับจริงๆ
เป็นแฟนคลับ
จริงๆหนูต้องบอกก่อนเลยว่าข้อเนี้ยถ้าเป็นเกาหลีหนูไม่ได้เป็นแฟนคลับอะไรเลย
โค้ชทัพทีมแฟน
เสร็จเลย
ใช
คลับลิซ่า
่
อืม
ติดตาม follow Instagram ของเขาด้วย
เพิ่งจะเล่นคอนเสิร์ตไปเลยนะครับ
ใช
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม
่
ค่ะ แล้วเวลาเขาใส่ big eye เขาจะใส่แบบสีน้ำตาลสีอ่อนๆสีธรรมชาติแบบนี้
โหนี่คือรู้ลึกมาก
ไม่ใช่สี
รู้ลึกมาก
รู้ลึกมาก
ไม่ใช่สีแบบโอ้โหน่ากลัวหรือสีดำๆหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่สีเขียวสีเทาอะไรไม่ใส่ค่ะจะใส่แบบน้ำตาลแบบ
ไม่เอา
อืม
นี้
น้ำตาลอ่อน
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ลิซ่าแน่เลย
ๆยังมีเวลาอยู่นะครับเวลายังไม่หมดนะ
คิดว่าใช่ไหม
หนูว่า
จะใช้เวลาให้หมดก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะฮะ
คือหนูว่าไม่ถนัดตอนแรกหนูคิดว่าเป็นดาราไทยแต่ว่าถ้าสมมติพี่ทับทิมการันตีมาอย่างนี้แล้วอ่ะหนูเชื่อพี่ทับทิมแล้วกัน
ต้องเชื่อแล้วแหละพี่ว่าพี่ส่องมาเยอะ
ใช่
ส่องมาเยอะ
แต่ก็มีโอ้
ใช่ <laughs> ส่องส่องซูมซูมรูปเขาแบบบ่อยมาก
ต้องใช้คำว่าส่อง
นานไง
เลยค่ะ
มาเยอะ
ส่องมาเยอะ
นั่นแหละค่ะถ้า
ใช่
พี่ลิซ่าก็พี่ลิซ่า
แล้วถ้าทีมชอบดูการแต่งหน้าของน้องเขาค่ะเขาจะ
อ่ะ
อืม
แบบมีกรีดอายไลเนอร์แบบอย่างเงี้ยฟิ้งออกมาแบบนี้
เบาๆเบาๆ
ใช่แล้วขนตาก็ต้องแบบแฉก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 
แต่เหมือนพี่ลิซ่าอยู่นะเพราะว่ามันคล้ายๆทรงหน้าม้า
ใช่เลยแหละ
ใช่ไหมเขาตัดผมประๆตรงนี้
อืม ใช่แล้วเขามีถุงใต้ตาแบบ dolly eye เป๊ะเป๊ะ
นิดนึงนิดนึง
dolly eye เป๊ะ
เป๊ะ
ใช่แหละอ่ะ ไปค่ะ
ใช่แหละกลับเข้า
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ประจำที่ได้เลยนะครับ ดูแล้วไม่ต้องถามเลยนะฮะว่าต้องใช้ตัวช่วยหรือเปล่าไม่ใช้แน่ๆข้อนี้ มาถ้าอย่างนั้นตอบเลยดีกว่านะครับว่าดวงตาคู่นี้ซึ่งเป็นดวงตาคู่ที่ห้า
ค่ะ
คือใครครับ
ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ
ลิซ่าแบ็คพิงค์ค่ะ
ลิซ่าแบล็คพิงค์ พี่กระป๋องเนี่ยเป็นพวกแบบแนว dance อยู่แล้วแนวเพลง เป็นแฟนคลับของแบล็คพิงค์ด้วยป่ะครับ
ผมไม่ใช่แฟนคลับเขาครับ เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับของน้องทับทิมแล้วผมไม่อยากเป็นของใครครับ
โอ้ยน่ารักจริงๆ
รักเดียวใจเดีย
เรื่องของเรื่องอะฟังเกาหลีไม่รู้เรื่อง
ว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ส่วนมากผมทานแต่เกาเหลาครับ ผมไม่กินเส้น
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูทานเกาลัดเป็นเพื่อนค่ะ
นี่ เป็นไงเอาละเรามาดูกันเฉลยเลยดีกว่านะครับว่าดวงตาคู่นี้คู่ที่ห้าใช่คุณลิซ่าแบล็คพิงค์หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไปเลย
เรียกว่าต้องบอกว่าหน้าผมนี่ใช่เป๊ะเลยนะฮะทรงผมทรงนี้สีผมสี
เป๊ะเลยค่ะเป๊ะเลย
เป๊ะมาก
แบบนี้
ใช่เลยอ่ะเพลงมาไป
นี่โอ้โหใจเย็นๆครับคู่นี้ คู่นี้พลังงานเยอะมากเลยพร้อมที่จะแบบปลดปล่อยพลังงาน พี่ป๋อง
ครับ
พี่ต้องไปร่วมเต้นกับเขาด้วยจริงๆแล้วอ่ะ
นะครับผมเดินไม่ทันเขาเลยครับ
ป๋องไปได้เท่านี้
น้องทับทิมเนี่ยเหมือนพวกประกวดแดนซ์แบบว่าเดินเหมือนเดินแบบครับแต่ทำไมน้องนิวเยียร์เหมือน
ครับ
เอาอีก
ประกวดธิดาช้างไงครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วนะคะพี่คะ
ใช่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วฮะ
พี่ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ว่าแล้วนะ อย่าทำอะไรพี่เลย
ไหวแล้วอ่ะ ไหวแล้วอ่ะ
เอาละตอนนี้ผมเข้าสู่เกมดีกว่านะครับสะสมเงินรางวัลตอนนี้ได้ถึง หนึ่งหมื่น แล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็แล้วแต่นะครับภายในแปดข้อของเราถ้าพลาดท่าเงินที่สะสมนั้นจะต้องนำมาเล่นตาเดียวได้ตาร้ายเสียกับเรายกเว้นว่าคุณตอบข้อที่เก้าถูก ถึงจะไม่ต้องเล่นตาเดียวได้ตาร้ายเสีย เอาละครับไปเราไปสู่ข้อที่หกกันดีกว่านะครับกับเงินรางวัลสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรออยู่และนี่คือดวงตา คู่ที่หกครับ
อุ้ย
อุ๊ย อ๋อ
มี
เดี๋ยวนะคะ
ใครอ่ะ
ทั้งอุ้ยมีทั้งอ้อ
เป็น
มีครบทุกเสียงเลยฮะ
ดาราอาวุโสหรือเปล่า
อุ้ย
ดาราอาวุโสสวหรือเปล่าไม่ทราบ
เขาชื่อ เอ้ หูย
โอ้เขายากอ่ะ
อันนี้ยากมากเลยอ่ะ
นี่เหมือนทำสีคิ้วด้วยนะเนี่ยสีคิ้วสีน้ำตาลหรือเปล่า
ใครอ่ะ ไม่ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ใช่ไหม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาอาจารย์ยิ่งศักดิ์เหรอคะไม่ใช่หรือว่าอาจารย์จะเป็นอาจารย์
ไม่ใช่เนาะ
ที่ที่อยู่ที่อยู่เชียงรายอาจารย์อะไรนะคะอาจารย์ที่เขาเป็นศิลปะ
อ๋อ
อาจารย์เฉลิมชัยเหรอคะ
อาจารย์นักศิลปะ เออใช่ป่ะ
พี่เหลิมเหรอฮะ
อาจารย์เฉลิม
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 ชัยโฆสิต
ชัย
ชัย
พิพัฒน์
ตรงหูเขามีอะไรแดงๆอาจจะเหน็บผู้กันอยู่
อาจจะเป็นไฟข้างหลังก็ได้
เน็บผู้กันอยู่ที่หูโอ้โหนี่จินตนาการสูงมาก
เหน็บ เออเหน็บปากกาอยู่แน่เลยเพราะว่าอาจารย์ท่านชอบเหน็บเหน็บอะไรอยู่
เหน็บปากกา
เหน็บปากกาที่หูอาจารย์เฉลิมชัย
เออ
นึกถึงอาจารย์เฉลิมชัยกันใหญ่เลยตอนนี้
ใช่ ต้องดูสายตาเขาแบบมุ่งมั่นมากๆ
ใช่ อาจารย์เฉลิมชัยหรือเปล่า
อาจารย์เฉลิมชัยป่ะ
เหมือนมากเพราะว่า เอ๊ะแต่แบบ
โอ้ยทับทิมว่าใช่นะ
พี่ทับทิมมั่นใจไหม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หนูว่าคล้ายๆอาจารย์เฉลิมชัย
เอาไหมล่ะเราจะเราจะปัวเลยไหม
นี่
เราจะแบบตอบแบบปัว
อย่าวู่วามนะครับ
หรือเราจะใช้ตัวช่วย
ใจเย็น
โอ้ย
ค่อยๆบดบี้ขยี้ไปทีละข้อทีละข้อทีละ
เราจะใช้ตัวช่วยเหรอ
เราเหลืออีกสี่ข้อถ้าข้อนี้ผ่านก็
ข้อ
มันมันจะยิ่งสบายใจขึ้น
อ่าเอายังไงดี
แต่ในใจก็ไม่อยากเสี่ยงอ่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยปะ
หนูว่าอาจารย์เฉลิมชัยเหมือนมาก
เนาะทับทิมก็ว่าอย่างนั้นนะ อุ้ย
เสี่ยวมากเลยอ่ะ หรือจะใช้ตัวช่วยดีไหม
เราเหลือเปิดปากแล้วก็เหลือวิดีโอคอลนะครับใจเย็น
เปิดปากก่อนไหม
เปิดปากก่อนก็ได้ค่ะ
เนาะเปิดปากก่อน
งั้น ขอใช้ตัวช่วยค่ะ
ค่ะ
เชิญประจำที่ได้เลยนะครับ สุดท้ายเลือกขอเปิดปากดูดีกว่านะครับเพื่อความมั่นใจ ทีมงานครับ ช่วยเปิดปากให้ทั้งสองท่านดูด้วยครับ
โอ้โหอาจารย์
เอาละสิ
อาจารย์เฉลิมชัยแหละถ้างั้น
เฉลิมชัยเล ย
โอ้อาจารย์เฉลิมชัยเลยหลังจากที่เห็นปากแล้ว
หน้าตาที่มุ่งมั่น
เป๊ะเลย
ปกติแกดูหน้าตาแกอารมณ์ดีไม่ใช่เหรอ
พุ่งอย่างนี้เลย โอ้อันนี้
นี่บอกหน้าแกดูมุ่งมั่นดูโหดดุมากเลยนะ
อันนี้อาจจะเป็นตอนแบบซีเรียสเคร่งขรึม
ซีเรียสกำลังจริงจัง
เป็นตอนจริงจัง
จริงจัง
กับการสอนนักศึกษา
ค่ะ มันเป็นศิลปะค่ะ
อืม
ใช่
มันเป็นศิลปะ
ใช่ค่ะ
เอาละ
เอาแหละหนูว่าใช่
เนาะ ใช่
คิดว่าจะตอบไหมฮะ
ไม่น่าเปิดเลย
ตอบเลยค่ะ
ค่ะ
ตอบเลยนะครับ
ขอ
ว่าดวงตาคู่นี้ซึ่งเป็นดวงตาคู่ที่หกคือ
อาจารย์เฉลิมชัยค่ะ
เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ค่ะ
ค่ะ
ตอบมาแล้วว่าเป็นอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ นี่เป็นดวงตาคู่ที่หกนะครับอย่างที่บอกนะฮะว่าหก เจ็ด แปด ถ้าตอบผิดนี่ยังต้องเล่นตาเดียวได้ตาร้ายเสียนะครับทั้งคู่ตอนนี้มีเงินสะสมมาที่ หนึ่งหมื่น บาท ขอให้โชคดีครับและนี่คือตาของอาจารย์เฉลิมชัยหรือไม่ใช่ครับ
ใช่สิใช่
ใช่
ใช่
ใช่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 
ใช่
มาแล้วมาแล้ว
ยากอ่ะ
น้องทัพทีมบอกว่าใครอ่ะเขาชื่อพี่เกียรตินะครับคุณสมเกียรติคุณอานิธิพงศ์
ผมไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยเห็นไหม
ไม่รู้จักเลยค่ะ
น่าจะใช้ตัวช่วยตัวอื่นนะครับที่คนอื่นมาช่วยดู
หูย
โอ้
คนนี้คือพี่สมเกียรติ
หูย
เขาเป็นนักแสดงเรื่องบุญชูครับ
อ๋
แก๊งบุญชูเลย
โอ้โหโอ
ใช่ครั้บ
อ
แก๊งบุญชูเป็นผู้จัดการคุณจินตลาสุขพัฒน์เป็นโอสารพัดเลยคุณหนุ่มสันติสุขคุณอะไรต่ออะไรพวกนี้เลย
โอ้โห
ในสมัยหนึ่ง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
เป็นรุ่นใหญ่ถูกต้องแล้วครับ
รุ่นใหญ่
ใช
ไม่ใช่รุ่น่เล็ก
เออจริง
เพียงแต่ว่าไม่ใช่อาจารย์เหลิมเท่านั้นเอง
โอ้
นี่นี่คือคุณสมเกียรติ
ๆแววตาเขาเหมือนเนาะ
เขาเหมือนเขาเหมือน
นะฮะ หรือเราเรียกกันว่าพี่เกียรติพี่เกียรติเท่านั้นเองน่าเสียดายที่สืองท่านนี้ไม่คุ้นกับเขาเลย
อ ม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ทักแล้วนะบอกว่านี่หน้าไม่ได้ดุขนาดนี้นะพี่เหลิมเขาอะ
อ
อ๋
อาจารย์เฉลิมชัยปกติก็จะยัง
ืม
อ
ไงหน้าก็จะไม่ดุขนาดนี้นะครับหน้าแกจะมีความแบบ ศิลปะอยู่นิดหน่อย
อ๋อมีความศิลปะอยู่
ใช
มีความเป็นนักศิลปะอยู่นิดหน่อยแต่จริงๆแล้วพี่เกียรติก็เป็นคนที่เล่นตลกๆนะครับก็ไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสเคร่งเครียดอะไรแต่นี้น่าจะเป็นบทในการแสดงจากภาพยนตร์เรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นเอง
หน่อ่ย ค่ะ
อืม
แหมน่าจะใช้ตัวช่วยตัวอื่นมาช่วย
เสียดาย
เสียดายมาก
เสียดายมากเพราะฉะนั้นตอนนี้สะสมมาแล้ว หนึ่งหมื่น บาทเหลือตาสุดท้ายแล้วครับ คือตาเดียวได้ตาร้ายเสีย
โอ้ย
ใจเย็นๆนะฮะสำหรับตาเดียวได้ตาร้ายเสียดูดีๆอยากให้ได้กลับไปเยอะๆนะครับพร้อมนะฮะ
สู้สุด
รออยู่ที่จอได้เลยนะครับกับเงินสะสม หนึ่งหมื่น บาท และนี่คือตาเดียวได้ตาร้ายเสียครับ
เครื่องปรับอากาศไดกิน เครื่องดื่มลิโพ ฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้าติดดาวจากกฟผ.
ใจเย็นๆนะฮะสำหรับตาเดียวได้ตาร้ายเสียดูดีๆอยากให้ได้กลับไปเยอะๆนะครับพร้อมนะฮะ
ๆสู้สุด
ได้เลยค่ะ
รออยู่ที่จอได้เลยนะครับกับเงินสะสม หนึ่งหมื่น บาท และนี่คือตาเดียวได้ตาร้ายเสียครับ
เฮ้ย
ๆเฮ้ย ตาเหนิงตาเหนิงแน่เลยอ่ะ
ตาหนึ่งตาหนึ่งเอาไหมตาหนึ่งไหมหยุดค่ะ
เอาเลย หยุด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 
ตอบหยุดแล้วครับ มาตอบเลยครับ
มา ตอบเลยค่ะว่าน้อง
ว่า
ตา
ตาหนึ่งค่ะ
เหนิ ง
โอ้โหต้าเหนิง
ตาเหนิงค่ะ
ต้าเหนิงเลยนะฮะ ไหนอะไรคิดว่าเป็นน้องเขาครับ
ตาเนี่ยแหละค่ะ
ตาเขาหมวย
ตาหมวยหมวยตาเล็กๆเนาะ
ใช่แล้ว เหมือนเป็นรูปที่ถ่าย magazine ใช
อืม
นี่
ค่ะ
่
ทำไมมันแดงจังเลยอ่ะ
เป็นอ่าการแต่งหน้าค่ะเป็นโทนของเขาเป็นคอนเซปต์
ใช่เขาชอบแต่งหน้าแนวนี้
โทนนี้สี
ใช่
ค่ะแล้วน้องต้าเหนิงจะไม่กรีดอายไลเนอร์
นี้
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็จะแบบแค่ปัดขนตาให้เป็นแฉกแฉกขึ้นไป
แฉกแฉก
แล้วก็โชว์ความเป็นแบบตาหมวยๆอย่างนี้
ตา
หมวยห
เลย
หมวยใช่ค่ะ
มวยอย่างนี้เป็นเสน่ห์ค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหมครับเป็นเสน่ห์และเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ถูกต้องเลย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาดูเฉลยเลยครับว่าจะกลับบ้านมือเปล่าหรือ เก้าพันสองร้อย โอ้โหถือว่าลดลงไปน้อยมากเองนะแปดร้อยเอง มาดูเฉลยเลยครับว่าใช่น้องต้าเหนิงหรือไม่ใช่ครั
ใช่
บ
ใช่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 
ใช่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 
ใช่เธอ
มาแล้วมาแล้วโอ้โห หน้าหวานพริ้มยิ้มมาเลยนะครับ เอาขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งให้กับ เก้าพันสองร้อย ครั
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บถือว่าไม่ถูกเราดูดไปมากนะฮะดูดไปแค่แปดร้อยเท่านั้นเอง
เย่
แปดร้อยนี่แบบเอาไว้ให้พี่ป๋องอะปกติแล้วเศษๆพวกนี้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ป๋องก็ให้หนูมาอีกหมื่นหนึ่งค่ะ
นี่ไง
นี่
แปดร้อยเทิร์นกลับเป็นหมื่นเลยว่ะพี่ป๋อง
คุณนิวเยียร์คุณรู้หรือเปล่า
คะ
รางวัลที่ได้เมื่อกี้เก้าพันเนี่ยเป็นของทัพทีมสองร้อยเนี่ยเป็นของคุณนะ
อ่ะ
โอ้โหแบ่งให้น้องน้อยจัง
บ้าเหรอเขาเหลือก็ช่วยกันแทบตายแทบตาย
บางทีแบ่งมันไม่ลงตัวครับ
อ๋อ
ผมก็เลยปัดเศษให้เขา
เมื่อกี้แอบไปถามทีมงานมาแล้วค่ะพี่เขาบอกว่าเงินทั้งหมดเป็นของพี่ทับทิมแต่ของหนูอ่ะเดี๋ยวเขาซื้ออ้อยมาเลี้ยง
อืม โอ้โห โถ
นี่พูดเกินไปใส่ร้ายรายการเราน่าดูเลยแล้วไม่ทำอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ เอาละครับก่อนที่จะกลับไปนะฮะนอกจากเงิน เก้าพันสองร้อย แล้วมีของรางวัลจะมอบให้ด้วยนะครับ
นี
เย่้
ครับผมและวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับน้องทับทิมและน้องนิวเยียร์ครับที่มาร่วมสนุกในรายการ The Eyes ของเราทางรายการของเราก็มีกระเช้าผลไม้นะฮะ
ว้าว
จากท็อป
ขอบคุณค่ะ
มาร์เก็ตมอบให้
ค่ะ
นะครับนี่ครับอ่ะผมขอมอบไว้ให้ก่อนเลยนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วยค่ะ
นู่นเลยให้น้องนิวเยียร์ช่วยถือด้วยนะ
ว้าว
มาเลยค่ะพี่
ครับเพราะว่า
ชอบมาก
ทับทิม
หนักเลย
โอ้ผลไม้ดีมากเลย
และสำหรับท็อปมาร์เก็ตนะครับยังมีผักผลไม้ที่สดใหม่ส่งถึงมือคุณและตอนนี้ท่านสามารถที่จะเข้าไปช็อปออนไลน์ได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อป มี S ด้วยนะฮะ tops dot co dot th นะครับ Tops มีสินค้าให้คุณเลือกมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการเลยนะครับ
อืม
และรับรองได้เลยครับว่าส่งถึงบ้านไม่คิดตังค์เลยฮะฟรีๆ
ว้าว
ถ้าสั่งก่อนบ่ายโมง
นะ
คุณจะได้รับของภายในวันนั้นเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะที่ร่วม
ค่ะ
ขอบพระคุณ
รายการ
ขอบพระคุณ
มากค่
ของเราขอบพระคุณค
มากค่
ะ
รับขอบคุณครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาห้าโมงครึ่งพบกับพวกเราเป็นประจำในรายการ
ะ
The Eyes ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ